กูรู้แล้วกูลืมอะไรกูรู้แล้ว
นี่ไงสอนไม่ละเอียดอะ
ละเอียดดีมันขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วเหรอ
ยัง
กำลัง stream ออฟไลน์อะมันบอกมากำลังเริ่มต้น
refresh กด F5 F5
หัดดิ้งเลยจ้า
ไม่ใน OBS อ่ะมันจะมีเขียวๆขึ้นไหม
เขียวเขียวอันนี้เหรอ
พอกดเริ่มตีแล้วมันจะมีเขียวๆขึ้นไหม
เขียวเขียวขวาล่างเหรอ
หลังขวาล่างมีไหม
มี เฮ้ยนี่ไงโหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
เออนั่นแหละ เฮ้ยเอาลิงก์มาดิกูไม่เห็นว่ะ <laughs> เออมีเจอแล้วไม่ต้องเจอแล้ว
เอาทำไมดำมากอะเอาเกมหลุดเลย
เอา add เกมไปยังอ่ะ
เกมหลุด <laughs> เกมหลุด
แล้ว มันจะติดที่มึงไหมครับ
ไม่รู้ แอปแต่ก็เกมหลุดแหละ ไหนเห็นไหมอะ
นี่กูพิมพ์ไปแล้ว
เห็นไหมอะ
เอ๊ะมัน delay น้อยนะไม่ delay เท่าไหร่
ไม่เหมือนทวีตดอก
มัน delay
<laughs> ดีเลยเอาดีแล้ว
ไม่เยอะเท่าไหร่เอ้ยเสียงเกมมาครับยังไม่เห็นภาพนะ
เหรอ
เห็นเสียงเกมมา
เฮ้ยนี่ไงเขาเห็นภาพแล้ว
ครับ อ๋อมัน delay นิดนึงรอก่อน
เอาก่อนทำไมมันดำปื้อเลย
รอก่อนมัน delay เอ้ยเมาส์มาละเมาส์มาละเอ้ยมาแล้ว
เมามาเฮ้ยโอ้ ทำไมภาพเป็นงี้อะ
ไอ้เชี่ยแม่งไม่เต็มว่ะ ไอ้กล้าภาพแม่งไม่เต็มว่ะ
เต็มยัง เต็มยัง
เอ้า ส่งมาว่ะ
เต็มยังเต็มยังเฮ้ยเกมค้าง
ส่งมาก้า
อ๋อ เหรอ
ส่งมาแหละคอมเมนต์กูดูอยู่ไอ้สัส
เหรอ
เนี่ยภาพขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันพิมพ์อ่ะ
ไหนวะ
แบนได้ไหมวะ <laughs> รอเล่นเราไม่ได้อะไรขนาดนั้น
พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย พิมพ์หน่อย
พิมพ์ในช่องแชทอ่ะ
มาตอนไหน
ไอ้ก้าเดี๋ยว ไปขยายให้มันเต็มดิเต็ม700ดิ
ขยายยังไงเนี่ย
ไปที่ OBS อ่ะ
เบียดตั้งค่า
กดที่เกมไม่ใช่ตั้งค่ากดที่คำว่าจะภาพเกมอ่ะที่มึงไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
เออกดแล้วกดแล้วกดที่ขวา
กด แก้ไขฉากเฮ้ยกดคลิกซ้ายกดคลิกซ้าย
ซ้าย
แก้ไขฉากให้มันเป็นขึ้นกดให้มันเป็นขอบแดงๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
กดยังอ่ะ
มันกดติ๊กไว้แล้วอ่ะ
เออไม่กดไม่ต้องที่ถูกอ่ะกดให้มันขึ้นขอบฟ้านะคำว่าจะภาพเกมอ่ะ
กูกดไปแล้ว ยังไงต่อ
แล้วมันจะมีขอบแดงๆขึ้นไหม
แดงไหนอ่ะ
ขอบแดงๆใน OBS อ่ะ
ไม่มีสักแดงเลย
กดแก้ไขฉากยัง
แก้ไขฉากไหนวะ
กดแก้ไขฉากดิ
แก้ไขฉากไหนวะ
ใน OBS อ่ะมันมีอยู่เขาอยู่ข้างล่างการตั้งค่า
หนูร่างกายโอ้โถกูผิด
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงใครอย่ามารีบอย่ามาเร่งไอ้สัตว์
ไหนอะ อย่ามาเล่นอย่ามาเล่นเข้าไปตรงไหนอะ
อย่ามาเร่ง
วีโอ
กดการแก้ไขฉากยัง
กดตรงไหนวะ โอ
ใน OBS อ่ะ
้เจอแล้วโอ
ไอ้สัตว์เอ้ย้ให้ต้องให้กูด่าก่อนนะถึงจะเจอ
<laughs>
มึงเห็นไหมมันจะมีขอบแดงๆอ่ะ
โอ้เจอแล้วมีแล้วมีแล้ว
ลากไปชิดมุมนึง
มุมโอ้ย
มุมไหนก็ได้
มันได้แค่นี้อ่ะ อ๋อ
มุมไหนก็ได้ชิดไปเถอะ
อ๋ออ๋อ
ชิดไปแล้วลากให้มันเต็มสีดำอ่ะ ให้มุมให้มันมีสี่เหลี่ยมสี่มุมอ่ะ
เจอเนี่ยได้ยัง
ได้แล้วคือโอเคจบเล่นไปเลย
อะโถ
มานั่นไงรอก่อนมันกำลังจะเต็มเดี๋ยวมันดีเลยอ้าวเต็มแล้วอ่ะสร้างห้องเลย
โอเค
เชิญมาครับผม
อ้าวยังไม่ได้สร้างเลยครับผม
ดีเลยว่ะ มันดีเลยอ่ะ
โคตรดีเลยอ่ะ
เยอะด้วย
กดผิด ดีเลย
โอ้
ไอ้งอนละ
เดี๋ยวเอาไปแชร์ให้เดี๋ยวเอาไปแชร์ให้
เฮ้ยไม่ต้องแชร์
อยากให้คนภายนอกเขารู้
แล้วแต่เลย อ๋ออยากให้คน ในภายนอกรู้
ระวังบินนะ กด stream ดีๆบินรวด
ทำไมอ่ะ <laughs> เอาด่านไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้เอามาเถอะ
คนดู request หน่อยฮะ
ด่านไหนก็ได้ครับ นี่คนเล่นเก่งยังปะกูลืมดู อย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวบินเฮ้ย
ยัง เอาแบบไหนเอาแบบไหน ให้เสียงได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินกูลืมดู อย่างเงี้ยแกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม
เอา hard เลยเหรอ
เอาไปแชร์
ด่านไหนอ่ะ
เอามึงมีคนตั้งไม่ใช่เหรอ
เอา hard ด่านไหนพี่ไอ
ด่านไหนก็ได้ที่
การมันถามมาไอการมาให้มา
คิดว่าเล่นจบอ่ะด่านไหนก็ได้ที่ว่าจบด่านไหนมึงด่านไหนล่ะ
ง่ายๆเลยเหรอ ด่านไหนล่ะ เอาด่านไหนล่ะ
เดทไหม
ดีไหนอ่ะมีอะไรเลย
เซนเตอร์
ดิฮะ
เซนเตอร์นานปะวะเอาด่านที่ไม่นานอ่ะ
โอ้นานนะ
นั่นไงเดทเซนเตอร์มันเขียนเหมือนกูเลย
เอา
คิดเหมือนกูเลย
มาดีครับแนวยากไปเลย
เอาก็เล่นก็เล่นไอ้สัตว์ระดับนี้แล้วก็ไม่ตุ๊ดหรอก
แล้วกด สร้างห้อง มาเข้ามาเพื่อน
เดี๋ยวกูดูคอมเมนต์ให้โอเค
มันเข้ามา
เชิญมาเลย เชิญเข้าไงวะ
ก ดชื่อเพื่อนเข้ามาเลย
อ๋อโอเคละ โง่เกมนี้โง่มากโล
<laughs>
เอากดอ๋อนี่ไงเอาไอสัตว์ถูกแล้วนี่หว่า ไปดิกดแล้ว มันดีเลยกี่วีป่ะเดี๋ยวนับก่อนนะ
แล้วทำไมเขาไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ ต้องออกไปดู
เอาคอมเมนต์เปิดหน้าอีกหน้าหนึ่งดิ
เปิดไงวะ
ไอ้เปิดหน้ามันก็ได้เปิดหน้าไม่ได้ดีละเดี๋ยวเขาดูให้
โอเค ดูตอนไหนวะเนี่ย
ไปเลยสตาร์ทไปเลย
ตาเลยเหรอเลือกตัวละครก่อนไหม
เออว่ากูลืมเรื่องไงวะ นี่ไง เอาคนที่แม่งเฟี้ยวที่สุดอะ มึงเอาตัวไหน
นิกอะนิกเขาเอาเอลลี่
เออ
อะไรวะอะไร
ไปละไปละ
กดไปลาย
กี่วิอะอยากรู้อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับก่อนนะอันนี้คือกำลังโหลดปุ๊บนับหนึ่ง
สองสามสี่ห้า ถ้าตีมเกินชั่วโมงมันจะไอ้นั่นให้ไหม
15 วิประมาณนี้15 14 วิ
ดีๆใช่ไหม
เออ
อืม
ไม่มันกับ YouTube อ่ะมันไม่เกี่ยวว่ากี่นาทีหรอกมัน พอมึง stream เสร็จปุ๊บมันไอ้นี่ให้หมดเลย
อะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเป็นย้อนหลังทันที
อ๋อ
แต่ ไม่เกิน4 ชั่วโมงเกิน4 ชั่วโมงมันไอ้นี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ก็เราก็ไม่ได้เล่นทั้งชั่วโมงนี่
อะไรล่ะมัน ผมเล่นแป๊บเดียวเล่นด่านเดียวก็ไปแล้วเนี่ย
เออ
<laughs> ด่านเดียวก็ไปแล้ว
โหลดนานเนี่ย
ถ้ามันน่าจะเปลี่ยนชื่อไอ้นี่นะ
คืออะไร
ชื่อ stream อ่ะ
stream ไหน
มันเป็นชื่อว่า stream แบบสดของ TKKuNg Channel มึงน่าจะเปลี่ยนเป็น ทีคุงขีดเลฟเดทู
หือ ในไหนใน YouTube เหรอ
เออน่าจะเปลี่ยนเป็น ทีคุงขีดเลฟเดทูประมาณนี้
แล้วตอนนี้ไม่เขียนว่าอะไร
ตอนนี้มันเขียนว่า stream แบบสดของทีคุง
อืม ไม่มีคนดูหรอก มันมี หัดไลท์หัดไลท์
live stream อ่ะคนแรกๆมันก็ไม่ค่อยมีหรอกถ้ามึงเล่นบ่อยๆอ่ะเอออู้เสียงเกมดังสัตว์อ่ะ
เหรอ
แป๊บนึงกูเบาก่อนปวดหู
ใครทักอะไรมาจ้า
ก็ได้ครับผมมัน delay อ่ะไม่รู้ว่ามาอย่างใน YouTube เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
โอ้ ดีเลยมากเลย คนเล่นยังดีเลย
เอ้ย เอ้ยกล้า ไหนอ่ะไม่เล่นปืนได้ไหมอ่ะไม่อยากไม่ชอบปืนอ่ะ
ไม่ชอบปืนเหรอก็เล่นขวาไปดิ
เอา ชื่ออะไรเจ๊ชื่ออะไรเจ๊เปรี้ยวไอ้สัตว์
โอ้จอมืดจอมืดจอมืดเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเอ้ยมัน
เล่นจอสูงไป
ไหน
ปรับนิดนึง
เอ้ยแค่700ก็พอแล้วนะกูว่า700ก็พอแล้วอย่าเอาพันเลยพันไม่ไหวหรอก
ปรับสูงไปภาพ ตามตัวนี้หน่อย
มันดีเลยว่ะ
ดีเลย
เอ้ยทำไมตัวกูเป็นงั้นอ่ะ
ทำไม
เอ้ยตัวกูไม่ใช่ตัวนี้นี่ มึงลงอะไรเนี่ยก้า
ไหน
มึงลง mod อะไรเนี่ย
ลง mod ไงลง mod ไว้
ตัวกูไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ตัวกูคือนี้
ก็เขาลง mod ไว้อ่ะ
ไม่ใช่ไอ้เชี่ยเจ๊ผมส้ม
เฮ้ยน่ารักจะตาย
เชี่ยเจ๊ผมส้ม
นำเลยเนี่ยต่อให้ คนเล่นอย่างแหลกอ่ะ
คนเล่นแหลกอย่าเล่นอะไรอย่างนั้นอ่ะว่ามี เออเนี่ยกล้าเอาเป็นอย่างนี้ได้เออใน
ปัญหา
YouTube ตอนเนี้ยไม่แหลกเท่าไหร่หรอก
อ๋อ
ดูได้อยู่
ไม่เป็นไรยอมยอมยอมไปก่อน
เออ ก็จะมันมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะ
เฮ้ยอันนี้หมดหานะ โอ้โหเลือดนี่หาย
เอามึงลงไว้เหรอ
หืม ยัง
มันมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะ กูว่าถ้ามึงอัพคอมกว่านี้เออนั่นแหละนั่นมึงน่า
เออ
stream ไปทั้งวันอ่ะ โหเคลียร์แค่นี้เอง ที่นี่อะไรมึงอะไรมึง
หาอ๋อหาคนซื้ออ๋อ
อะไรมึง donate ครับผม donate มาทางผมก็ได้นะ
โดเนท
<laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปให้กล้าทีคุงอีกทีนึง donate มาได้ donate มาได้ เฮ้ยกูไปถูกป่าวะไอ้สัตว์ผิดทาง
ไปก่อนทำไม
กูไม่รู้ว่าไปทางไหนกูเดินมั่ว
โอ้ทำไมพี่เดินมั่วงั้นน่ะ เฮ้ยลื่นละลื่นละ
เอฟเฟกต์มันเยอะเปล่าเอ้ยกูกระตุก นี่กูกระตุก
โอ้นี่คนเล่นยังกระตุกเลย
ไม่เป็นไรหรอกช่างแม่งเถอะ
เรามาถูกไปเด้อ ไม่ได้เล่นนาน
เอา มึงอย่าบอกอย่าพูดอย่างนั้นสิกูใจคอไม่ดีเลย
จะตายแล้วเนี่ย
เชเต้มึงยิงกูทำเหี้ยอะไรสัตว์ ให้พ่อมึงดิให้โย่วัสมา
อ๋อ
เอาติดอีกมึง
โยวัสแมน
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวมาทางไหนวะลืมแล้ว นี่มันทางเดิมนี่ มาไปนี่เป็นทางเดิม
ยิงกูหน่อย เอาสัตว์ทางไหนกันเลยเนี่ย
<laughs> ลืมทาง
ตัวตรงนะ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวดู การดีเรย์ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครช่วยเลย เฮ้ยจะตายแล้ว
เอากู เอาไหนอะ เฮียอะไรมึงเฮียอะไรมึง
โอ้เหลือไว้ทำไมเนี่ย60
เหลืออะไร60อ๋อเลือดเหรอ ไม่เห็นกำลังดูนี่ไงคอมเมนต์เผื่อมีใครพิมพ์เฮียอะไร
มี
นี้เดี๋ยวก็มีพิมพ์อ่ะมึงเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเอาไปแชร์ในกลุ่มไอ้นี่ให้เอ็ม
กลุ่มใครกลุ่มเพื่อนเหรอ
แชทไอเสือกเนี่ยกลุ่มไอเสือกอ่ะเออเผื่อมีคนไปดู
เออ เอาไปแชร์เลยไปแชร์
ครับพร้อมแปะหน้าเฟซไอ้ก้าเลยดีกว่า
ฮะเฮ้ย Boomer Boomer
แปะหน้าเฟซเลยดีกว่าแปะหน้าเฟซเลยดีกว่า
เฮ้ยใครเข้ามาเนี่ย
ไหน
มีคนเข้ามาเมื่อกี้
เอ้ามึงเป็น only ไม่ใช่เหรอ
ลืมปรับ
คุย เฮ้ยขึ้นมาลูก
มันออกไปแล้ว
ฮอตขึ้นมาขึ้นมา
ใคร request hard อย่าให้รู้เนี่ย
แล้วมึงจะไปทำตามทำไม
เอาท้าทายหน่อย
กูไม่ได้ เป็นคนใจดีขนาดนั้น <laughs> มันถีบได้ไหมวะอยากถีบคน
ใจดีหน่อย กดที่ขวาเอา ไม่ได้ถีบหรอก
เดดไลซิ่งเดดไลซิ่งเอ้ยไดลิ่งไลท์
เกี่ยวอะไรเกมนี้ นายยิงไร
ไดลิ่งไลท์
เออซื้อแรงอะไรมาถุย
โอ้ก็ก่อนที่ซื้อเกมอ่ะเก็บตังค์อัพคอมเหอะ
อัพคอม
เออ
<laughs> ไม่มีตังค์แล้วอะ ลงทางล่างอะเด้อ
อ๋อมันลงมาทางนั้นเหรอ
ลงทางนี้ดิ
เออเออเฮ้ยไฟ เปิดนะ
เป็นไร
เย่
อุ้ยดีเลย์นิดนึงนะ เล่นยังดีเลย์เลย อ๋อดูให้หน่อยเล่นมันลื่นไหมมันลื่นไหมใน YouTube อ่ะ
แป๊บนึงมันจะตายแล้วเดี๋ยว
ถอยมาดิจะตายดูแต่เลือดเหลือเยอะ เฮ้ยระเบิดระเบิด
หลังเข้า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  ดู
ดูหน่อยมันลื่นไหม
แป๊บนึง
โอ้ฟันยังดีเลยเลย
กระตุกเป็นบางอันอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เออมันมีแบบค้างกี่วิวะนับไม่ถูกว่ะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน
โอ้โหไม่โหลดเลย วิภาพแตก
ช่างแม่งภาพแตกก็ปล่อยไป มันเป็นนี่ของ YouTube ไปแล้วแหละมันเล่นมันเป็น stream สดไงมันเลยแตก
เออมันมีจุดค้างนี่ โอ้จุดดีเลย
ไม่เป็นเหี้ยหรอกคอมเขาก็รู้ว่าคอมมึงไม่ดีก็น่าจะนี่นะ มึงอย่าสนใจกล้าอย่าสนใจ
ไม่สนใจจะขนาดนั้นเลยเหรอ
กระตุกก็มันไม่กี่วิหรอกกระตุกปุ๊บแล้วก็เล่นแล้วก็มาต่อไปมึงจะเอาอะไรมากวะ
อุ้ยอุ้ยดาบดาบ
อ๋อ
เฮ้ยนี่มันเป็นโบ
เฮ้ยกูโดนไฟลวกตูด
จะตายแล้วเพื่อน
เอาไปเอาให้เพื่อนไง
คลิกขวาเอา
บอดมึงไงขี้เหนียวไอสัตว์เดี๋ยวกูทืบแม่งขี้เหนียวเหรอไอสัตว์ขี้เหนียวเหรอ
เฮ้ยถ้าปรับเป็นจอเล็กๆมันจะได้ไหมเนี่ย
ได้นะได้นะ
ได้เหรอ เดี๋ยวลองก่อน
เดี๋ยวช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนจะตายแล้วกูโทษหาพ่อมึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวเขียวตัวเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
มันจะมาล่อแล้ว
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวคีจ็อกกี้
เขียวพืชเลยเนี่ยเดี๋ยวมองไม่เห็นแล้วนะ
จ็อกกี้
อะไรเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตกแล้ว
อะไรตก
กูนี่จะตก
ลื่นอ่ะ
ไม่มันขี่คอแล้วพากูตกไปข้างล่าง
ไอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวดูให้แล้วกันเผื่อมีคนพิมพ์อะไรเปิดแล้วไหม
เดี๋ยวลองปรับพับจอเล็กดีกว่า อาจจะใช้ได้ จะดีไหมอ๋อง
ลองดู
ลองดูอ่ะลองก็ลอง เน้นลื่นไม่ได้เน้นสวย อ่ะเป็นไงลื่นหรือยังโห
เดี๋ยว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 
ลื่นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ถึงตอนที่มึงปรับจอ
ยังไม่ถึงเหรอ
ยังมัน delay 95 วิ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปโพสในกลุ่มให้แล้วกัน
คุณไหมจ๊ะ
กลุ่ม OS Caster อ่ะ
โอแทเตอร์เลยเหรอทำไมอ่ะ
กูอยากให้คนดูเยอะ
อ๋อเอาให้ยาด้วย ไป เล่นจอเล็ก วินโดโม
ๆตอนเล็กยังไม่มึงลองเดินดูดิ
วินโดโมแป๊บหนึ่ง
เดินไปเรื่อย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 
โอ้ จอเล็กเล็ก
มันก็ยังมีนะฉากที่มันค้างบางฉากอ่ะ
เหรอ มีจอเล็กแล้วจอยังเล็กแหละ
ไม่ฉากที่มันค้างบางฉากมันก็มีนะ
แก้ไขฉาก
เล่นเพชรเล่นเพชรช่างแม่งไง ไปเอา กดปิดลิฟต์สิครับรอเฮียอะไร
แก้ไขไม่ได้เลย กี่นาทีแล้ว18นาทีอยู่เลย นะ
กี่นาทีแล้ววะ
18
10ไม่ใน OBS มันจะไม่ตรง YouTube มัน15 นาทีบ่อยเลย
ใน YouTube เขา18
มันด่านเดียวอยู่เลยมัน15 นาทีแล้วเหรอเนี่ย
ก็ไลฟ์
กูก็ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
แต่ตอนนู้นอ่ะ
ยังเหมือนยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
ดูดิจอโคตรเล็ก
เราไม่สนว่าจอเล็กอะไรขอให้แม่งลื่นเลยไปกระตุกก็พอครับผม
ครับผม
อึกอึก
ครับผมครับผมครับผมมาแล้วครับผมออกมาสิครับผม
เออ
ออกมาสิครับผมออกมาก่อนไหม
ดูย้อนหลังอยู่
ออกมาครับผมออกมาก่อนนี่ไม่หมดทางแล้วครับผม โอ้โหใครเปิดระเบิดไฟเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังกระตุกเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไร เฮ้ยช่วยกูด้วย เออก็ได้อยู่
ได้อยู่แต่จอเล็กนะ
เออมัน มึงก็ลากข้ามใหญ่กว่านี้ดิ
มันลากได้แค่นี้อ่ะ
อ๋อลากแค่ในโอวีลากแค่นี้เหรอ
มันลากไม่ได้อีกแล้วโอ้ลากโอ้โห
แค่นี้ก็แค่นี้ช่างมัน
เฮ้ยลากได้อีกลากได้อีก
เดี๋ยวมันก็ให้มันคือได้มันเต็มอ่ะแต่ไม่ต้องให้มันเต็มมากอ่ะให้มันได้อย่างก็ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเราให้มันให้ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวรอก่อนดิ
เดี๋ยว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 จะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นั่นยัง เฮ้ยอย่ารีบไปดิ มันมีของลับในนี้ ลูกซอง โอ้โหใครมีคิดอย่างเร็ว รอด้วยดิ
ดูอยู่
อ๋อมันมีใครเข้ามาเลยเนี่ย
ภาพแตกกูไม่สนครับภาพแตกแต่มันไม่กระตุกก็ดีแล้ว
กระตุกนะ
นะครับใครเข้ามา
เนี่ยลืมปรับเป็นเพื่อนอ่ะ
ไหนว่าคนไหนเข้ามากูตีให้ตายห่าอะไรมึงเลยวะ
นั่นน่ะออกไปแล้วออกไปแล้ว มันโหวตให้เตะออกได้นะ
อ๋อเหรอ
เออโหวตได้โหวตได้เอ้า เฮ้ยปรับภาพมาปรับ OBS ใหม่ดีกว่า ใครมาฮิวนี่
อ่ะให้ยาไปแล้ว
โอ้มันไม่เต็มอ่ะมันได้แค่เนี้ย
แป๊บนึงแล้วเมื่อกี้ได้อะไรมา
เอ้ย เฮ้ยอ๋องปัญหาอ๋อ
แต่เมื่อกี้ได้ปลดล็อกอะไรมาไม่รู้อ่ะออเลโฟเดสเหรอ
อย่าเพิ่งปลดล็อกเลยอย่าเพิ่งปลดล็อก โอ้โห อย่าเพิ่งปลดล็อกเอ้าเด้งอีกแล้ว เพื่อนลงกินยาแป๊บ ของทำอะไรอ่ะ
กูไม่รู้แป๊บนึงกูดูก่อน สับสนกับชีวิตตัวเองแป๊บนึง อะไรมึงอะไรมึง เฮ้ยเมื่อกี้ได้อะไรมาคืออะไร เดี๋ยวมันคืออะไรวะ
ทำอะไร
กูไม่รู้แป๊บนึงกูดูก่อนมันคืออะไรเนี่ยเขียว
กะ หืม ไหน ระเบิดปลาล่อซัมบี้
ไปไหนต่อไม่รู้เดินเดินไป อะไรมึงอะไรมึงอ่ะให้จบด่านนี้พอนะแล้วพอเลย เฮ้ยเมื่อกี้ได้อะไรมาพอก่อนไปหาทำอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวเมื่อกี้กูได้อะไรมาวะ
พอเลยเหรอ
กูงงแป๊บนึง
หืม
คืออะไรเนี่ยเขียว
ไหน ระเบิดปลาล่อซัมบี้
ไปไหนต่อไม่รู้คืออะไร
เหรอ
อ่ะให้จบด่านนี้พอนะแล้วพอเลย
พอเลยเหรอ
พอก่อนไปหาทำอย่างอื่นบ้างเข้า Google ก่อนอยากรู้มันคืออะไร กูงงแป๊บนึง
มาถึงละ
คืออะไร เอาเล่นลูกซองกัน มึงไม่เอายากันอีซอ Google ก่อนอยากรู้คืออะไร ไอ้กูปาผิด
จบแล้วมาถึงละ
ก็บี้มาเหรอ
มาแล้วนี่ไงเต็มเลยเนี่ย ปิดประตูดิพี่พี่ปิดประตูดิพี่ พี่ปิดประตู
แป๊บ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 ปิดให้ปิดให้ปิดละ
อ่า
ไอ้ปลาผิด
จบแล้ว
พี่ไม่รู้ไงพี่โง่
มาแล้วนี่ไงเต็มเลยเนี่ย พอยังเนี่ย ปิดประตูดิพี่พี่ปิดประตูดิ
ยังโหลดอยู่โหลดอยู่ มันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีคนดูอยู่หนึ่งคน
ลองถามแล้วใครดู
ใครดูอ่ะ
กูเปิดไว้อยู่
อ๋อ
มันคือเหี้ยอะไรวะ
พอยังอ่ะ มีคนดูอยู่หนึ่งคน
มันคืออะไรวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูงงแป๊บนึง
เดี๋ยวจะเปิดเกมใหม่เปิดใหม่
ลองถามแล้วใครดู
ใครดูอ่ะ
กูเปิดไว้อยู่โอเค อ้าวเผลอยิง
ยังโหลดไม่เสร็จเลยพี่
เอ้ยมันเปลี่ยนคนแล้วเหรอมันชื่อเวทอะไรเนี่ยเวทอะไรมึงเวทอะไรมึงเวทอะไรมึง
พอยังอ่ะ
ชื่อตัวโค้งดีกว่าวะดูเฟี้ยวไปเยอะเลย เอาเฮ้ยมันใครยิงกูเนี่ยไอ้สัตว์กล้ามคือใครเนี่ย
มันบวชเตะได้นะ
กล้ายิงมันกล้ายิงมันทิ้งกล้ายิงมันทิ้ง
เดี๋ยวมันเปิดเกมไม่ได้
มันเปลี่ยนคนแล้วเหรอมันชื่อเวทอะไรเวทอะไรมึงเหี้ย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 อะไรมึง ชื่อตัวโค้งดีกว่าวะดูเฟี้ยวไปเยอะเลย
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เอาเฮ้ยมันใครยิงกล้ายิงมันทิ้งกล้ามคือใครเนี่ย
มันบวชเตะได้นะ มันยังไงยังไงยังไง
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง มึงอย่าไปช่วยมัน
อย่าไปช่วยอย่าไปช่วยอย่าไปช่วยมัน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 
เหี้ยอะไรมึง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  เฮ้ยกล้ากล้า
อย่าไปช่วยมันอย่าไปช่วยอย่าไปช่วยมันล้มหมดเลย
กล้ายิงมันทิ้ง
ยิงบอดยิงบอดยิงบอดไหม
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
ล้มคู่ล้มคู่
มึงอย่าไปช่วยมัน
อย่าไปช่วยอย่าไปช่วยอย่าไปช่วยมันอย่าไปช่วยมันเอาให้ตายเอาให้ได้เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายอย่าไปช่วยมันล้มหมดเลย
เอามันออกไปแล้วนี่หว่า
ยิงบอดยิงบอดยิงบอดไหม
อ้าวคือยิงบอดตายเลย ขอโทษแล้วกัน
เลิกไลฟ์ดีกว่าไหม มันอัดอยู่ค่ะเปลี่ยนเป็นอัดดีกว่าไหม
ทำไม
ไม่ไหวแล้วอ่ะตุกมาก
ตุกเหรอ คอมกระตุกหรือว่าอะไร
กระตุกอ่ะกระตุกไปเลย
อ๋อคอมกระตุกแล้วเหรอ เอาปิดเลยก็ได้
ไม่ ปิดไลฟ์ปิดไงวะ
กดหยุด stream เลยหยุดใน OBS อะ
เลิกไลฟ์ดีกว่าไหม อัดดีกว่าเปลี่ยนเป็น